สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LINE Developers Secret Tips ครับ ผมจิรวัตรกรันวิทยาการครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแสดงผลรูปภาพใน Flex Message ให้รวดเร็วยิ่งกว่าเดิมครับ พูดถึงการแสดงผลภาพใน Flex Message เนี่ยตาม Document ที่ว่าไว้ในหน้าจอเลยนะครับของทาง ไลน์ นะครับ เราก็จะสังเกตว่า format ของรูปภาพที่รองรับในปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ สอง format ด้วยกัน นั่นก็คือตัวที่เป็น JPEG แล้วก็ พี เอ็น จี แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีภาพนามสกุลที่ชื่อว่า WebP นะครับเป็น format ตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าคุณภาพเนี่ยแทบจะเท่าเดิมแยกด้วยตาแทบไม่ออกนะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยเล็กลงอย่างมีนัยยะสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ามันสามารถนำมาใช้งานร่วมกับ Flex Message ได้ด้วยครับ แน่นอนครับ ทุกคนลองคิดจินตนาการไปก่อนเลยว่าถ้าภาพมันเล็กลงอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ เวลาเราส่ง Flex Message ไปมันก็ต้องโหลดเร็วมากขึ้น แสดงผลได้เร็วมากขึ้น จะจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยวันนี้ผมทำ Demo มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โดย Demo ของผมนะฮะไปดูที่ภาพนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ภาพนี้แหละนะฮะนี่คือภาพต้นฉบับครับ เป็นภาพไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ซึ่งถ้าผมไป inspect ดู Network แล้วเวลาโหลดเนี่ยก็จะมีไซส์อยู่ประมาณ สามร้อยสี่ เค บี ต้นฉบับนะครับ ผมเอาภาพนี้ไปแปลงเป็น WebP จะสังเกตว่านะฮะคุณภาพของภาพผมจะลอง swap ให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมฮะ แทบจะแยกด้วยตาไม่ออกเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ภาพเดียวกันเลยนะ แต่อันนี้เป็น WebP จาก สามร้อยสี่ นะฮะ ผมโหลดภาพนี้เพียงแค่ ห้าสิบสาม เค บี เล็กกว่าภาพที่เป็น พี เอ็น จี ถึง หก เท่าด้วยกัน โอ้โห นะฮะ จินตนาการไปแล้วว่ามันต้องแสดงผลได้แบบเร็วมากๆ แน่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปทดลองกันเลยว่ามันจริงไม่จริงนะฮะ ผมก็จะ copy ยู อาร์ แอล ภาพนี้นะครับ ไปใช้กับโปรแกรมนะฮะที่ชื่อว่า Flex Simulator นะครับ เดี๋ยวเราจะ demo กันจะๆตรงนี้เลยนะฮะ นี่คือ default message ใน Flex Simulator นะครับ ผมจะเปลี่ยนภาพนะครับที่เขาให้มาแบบ default เป็นภาพ WebP แบบนี้นะฮะ ไม่ได้แก้อะไรเลย แค่รูปภาพ ยู อาร์ แอล อย่างเดียวเลยนะครับ จากนั้นผมก็กดส่งครับ เอาละฮะ มาพึบพับเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ข้อความมาปุ๊บรูปเด้งปั๊บเลยทีเดียวนะฮะ แบบทันทีทันใดเลยนะฮะ อันนี้ก็เราก็ยืนยันได้แล้วว่าตัว WebP เนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกับ Flex นะครับได้ แต่ยังไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัวความสามารถพิเศษของ WebP เนี่ยมันยังยังรองรับนะครับการที่เป็น background แบบ transparent ด้วยอ่า alpha background background transparent นะครับเราสามารถใช้ได้ด้วย ซึ่งภาพตัวอย่างก็คือภาพเดียวกันแต่ผมเอา background ออกให้หมดนั่นเองนะฮะ ผมก็ลองมาโหลดดูก่อนว่าเอา background ออกหมดแล้วเหลือ สองร้อยสามสิบสาม เค บี นะครับ อันนี้เป็น พี เอ็น จี ไฟล์นะครับ ถัดไปผมก็เอาภาพเดียวกันนี่แหละนะฮะไป convert นะฮะไปเป็นตัว WebP โหลดดูอีกทีเหลือแค่ ยี่สิบห้า โอ้โห เป็นไงฮะ คือเล็กกว่ามากๆ เกือบประมาณ สิบ เกือบ สิบ เท่าอ่ะนะฮะ เล็กกว่าเกือบ สิบ เท่าเลยทีเดียว ตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้าเค ผมจะลองเอาภาพนี้ไปใช้ครับ ไปที่โปรแกรมเดิมของพวกเราเลยนะครับ ก็คือ Flex Simulator นะครับ เราก็เอาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ซะหน่อยครับ เอาละฮะ ตอนนี้เป็นภาพที่มัน background แบบไม่มีแล้วนะฮะ โล่งๆเลยทีเดียว เพื่อแน่ใจว่า background มันแบบ transparent จริง ผมก็ใส่โค้ดสีเข้าไปหน่อยละกัน อ่ะ ใส่สีเข้าไปหน่อยนะฮะ เป็นสีเทาแล้วกัน เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันทะลุนะฮะ เห็น background สีเทาได้เลยนะฮะ จากนั้นผมลองกดส่งครับ นะฮะ เข้ามือถือผมเลยนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะสังเกตว่าภาพที่มันเป็น background แบบ transparent เนี่ย ด้วย WebP เนี่ย มันสามารถแสดงผลได้เช่นกันนะครับ และทั้งหมดเนี่ยที่มันแสดงอยู่ในมือถือนะฮะ ผมจะบอกว่ามันก็สามารถที่จะแสดงผลอยู่ใน Line Desktop ได้ด้วยเช่นกัน นี่คือ Line Desktop เลยฮะ ที่ทุกคนนี่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่คือ Line Desktop ด้วยนะฮะ นั่นก็คือมันสามารถใช้งานได้ทั้งตัว Line Desktop นะฮะ แล้วก็บน Android iOS ได้ด้วยเช่นกัน จริงๆ แล้วความสามารถของ WebP มันยังทำสามารถที่จะทำแอนิเมชันได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเอามาไอ้ภาพแอนิเมชัน WebP มาใช้กับ Flex Message เนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำแอนิเมชันได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราใช้ภาพปกติหรือภาพที่ background เป็น transparent เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นจากภาพเดิมเนี่ยแน่นอนว่า user ของคุณจะได้รับข้อความแล้วภาพมาแบบทันทีทันใดเลยนะครับ เอาละฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Secret Tip ในตอนนี้นะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยชอบไปด้วยนะครับ กับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนคุณด้วย และที่สำคัญก็คือกดเป็นกำลังใจให้ช่อง Line Developers Thailand ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกัน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ